สบายดีสบีดายพี่น้องสิมาลาบปลาตองอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผักเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยปลาตองตัวหนึ่งพี่น้อง ก็มาต้มน้ำปลาแดกพี่น้อง เราเอาหัวมันเนาะหัว เครื่องในมันหั้นนะพี่น้องเอาไปต้มใส่หัวข่าหัวหอมพี่น้อง รากผักชีเอาไปต้มเนาะ ต้มแล้วก็ ก็ต้องเอาน้ำมาน้ำปลาแดกนี่พี่น้องปะให้มันเย็น ปะให้มันเย็นเราก็มาลาบพี่น้องเอ้ยบัดนี้น้ำปลาแดก เครื่องปรุงมันก็มี หอมป้อมซอยเนาะใบ มะกรูดหัวข่าเนาะหมักเผ็ดพี่น้อง หมักเผ็ดดิบจี่เรียบร้อย Mae ath ก็เอาหมักเผ็ดดิบนี่ไปตำพี่น้อง เอาหมักเผ็ดลงใส่ครก กับข่าซอยเอาลงไปพร้อมแล้วก็ไปตำพี่น้องเอ้ย สไตล์ Mae ath อีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อลาบปลาตองลาบปลาตอง เราก็ตำให้มันหมุนพี่น้องเอ้ย ตำให้มันหมุน ตำหมักเผ็ดแหลกแล้วก็เอาปลาที่เราฝักแล้วเอาลงไปใส่พี่น้อง สไตล์ Mae ath อีกเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเอาข้าวคั่วลงไปใส่พี่น้อง ข้าวคั่วลงไปใส่แล้วก็ตำพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวคั่วคั่วไว้แต่ดนแหละ ยังหอมอยู่เด้อใส่กับ แล้วก็ผงนัวพี่น้อง ผงนัวก็ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยแล้วก็มาตำพี่น้องเอ้ย ก็มาตำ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  ตำให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วเราจั่งเอาน้ำ ที่เราต้มน้ำปลาแดกกินนี่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยปะให้มันเย็นซะก่อนจั่งเอาลงใส่เด้อพี่น้องเด้อ ตำไปเรื่อยๆพี่น้องตำไปเรื่อยๆต่อไปก็น้ำปลาแดกลงใส่พี่น้อง น้ำปลาแดกเย็นเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นร้อนเด้อเอาใส่เด้อลาบปลาพี่น้องเอ้ย มันจั่งแซ่บจ้าพี่น้องเอ้ยคนบัดนี้คนเข้าไปเรียบร้อย คนให้มันเรียบร้อยเข้ากัน คนคนแล้วก็มันเอาน้ำใส่อีกพี่น้องเอ้ย คนเอาใส่เทื่อน้อยได้มันสิใส่บัดเดียวโลดเนาะ เอาใส่แล้วก็คนต่อ ไปเรื่อยๆพู้นแหละเรามักแข็งมักแหลวส่ำใดพี่น้องก็เอาใส่ตามใจมัก เรามักแหลวก็เอาใส่หลายหลายน้ำเนาะเรามักแข็งพอดีก็เอาใส่พอดี ใส่แล้วก็คนต่อไปอีกพี่น้องเอ้ยคนต่อไปคนไปเรื่อยๆมักแข็งมักแหลวส่ำใดก็ตามใจเด้อพี่น้องเด้อพอแล้ว Mae ath จะเอาส่ำนี้พอ พี่น้องเอ้ยพอพอพอ ต่อไปก็ หอมป้อม ใบมะกรูดพี่น้อง หอมบั่ว เอาลงใส่แล้วก็คนต่อไปอีกพี่น้อง คนให้มันเข้ากัน จากนั้นก็ซิมเบิ่งรสชาติมันพี่น้อง แซ่บนัวส่ำใดพี่น้องเอ้ย ซิมเบิ่งก่อน ซิมเบิ่งก่อน อืม พอดีพอดีพี่น้อง สิเอาไปคั่วเด้อพี่น้องเด้อ สิเอาไปคั่ว เอามาคั่วพี่น้อง บ่กินดิบ บ่กินดิบ คั่วเลย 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 บ่กินดิบพี่น้องเอ้ย สิคั่วกินลาบปลาตอง มาเด้อพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ โรยหน้าด้วยหอมป้อมอีก พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ คั่วลาบปลาพี่น้องเด้อ อาหารเช้า กินกับผักติ้ว มะเขือพวงพี่น้อง มามามากินอาหารเช้านำข้อยเด้อพี่น้องเด้อ คั่วลาบปลา คั่วลาบปลาแซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ มาเด้อ บ่กินดิบพี่น้องเอ้ย กินสุก แซ่บแซ่บนำข้อยเด้อพี่น้องเด้อ